อาการเป็นไง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มไป
ตอนแรกผมคิดว่ากินแต่สตรอเบอรี่
อุ้ยน้ำตาไหลแน่มึง
ไม่มีครูคงเขียนคำว่า I love you ไม่ได้เมื่อ รักเท่าน้ำทะเล ยังโดนเทเหมือนน้ำล้างจาน สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Baibuaza Channel เย้ วันนี้เราจะมารีวิว ลูกอมครูเพ็ญศรีกัน ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่อง Baibuaza Channel ด้วยนะคะปุ่มสีแดงๆ เย้ และนี่คือลูกอมครูเพ็ญศรีนะคะ เราได้มาสองรสชาติค่ะ คือรสชาติเปรี้ยวกับรสชาติเผ็ด ด้านนอกของรสชาติเปรี้ยวนะคะ ก็จะเขียนว่าลูกอมครูเพ็ญศรีค่ะนั้นทำหน้า แล้วก็เป็นรูปหน้าครูเพ็ญศรีแบบ เปรี้ยว
ไหนทำหน้าเปรี้ยวโอ้เปรี้ยวอย่าง
แล้วข้างล่างก็เขียนว่า เปรี้ยว ปูดปรี๊ดด้านหลังก็จะเขียนว่า แกะซองลูกอมดูครูบอกมาและนี่คือซองของ รสชาติเปรี้ยวนะคะ เราไปดูซองรสชาติเผ็ดกันค่ะ นี่คือซองรสชาติเผ็ด เขียนว่าลูกอมครูเพ็ญศรีเหมือนกันค่ะ แต่หน้าของครูเพ็ญศรีเปลี่ยนไปครูทำหน้านี้
เป็น โอ้
ข้างล่างเขียนว่าเทสสปีดปราเอ้ยสสปึ๊ด
สเปิร์ต
สเปิร์ตสเปิร์ตปาเปิร์ตปาร์ต
แต่เราต้องบอกก่อนว่าเรายังไม่เคย เรายังไม่เคยลองมาก่อนนะพอดีเพิ่งไปเจอมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกดีแล้วก็เพิ่งเคยเห็น สินค้าตัวนี้ก็เลยเอามาให้น้องใบบัวรีวิวนะ
หนูเคยเห็นในโฆษณาอยู่แต่โฆษณานานแล้วแต่หนูไม่เคยแต่ไม่เคยเห็น
อ๋อเคยเห็นโฆษณาในทีวีแล้วแต่ยังไม่เคยเห็น
ของจริง
ของจริงอ่าวันนี้ได้เห็นละแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ลองกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันเราจะลองจากอะไรก่อน
กัน รสชาติเปรี้ยวเพราะเดี๋ยวเรากินอันนี้แล้วเผื่อมันลิ้นชาแล้วเราจะไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเรามา อ๋อเดี๋ยวมันเผ็ดอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราเอารส
แกะเลย
เราเอารสเผ็ดไว้ที่หลังเอารสเผ็ดไว้นี่นะแล้วเดี๋ยวเราลองเอา
รสชาติเปรี้ยวก่อน
รสเปรี้ยวก่อนอ่ะไหนลองแกะดู
แกะนี่ตรงนี้มีที่แกะให้นะคะ
อ่ามีที่ฉีกใช่ไหมอ่านะแกะลงมาดู
แกะ
อ่า
โอ้ซองซองเป็นอย่างนี้ซองเป็นซองกระดาษ
ไหนดูดิ อ๋อ อ่ะแกะเลยอ่ะเทมา
มีแปดชิ้นใช่ไหม
มีกี่เม็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปด
อ๋อแปดเม็ด
แปดเม็ด
แปดเม็ดเนาะ
อันนี้ก็นี่แปดเม็ดเขามีนี้แปดเม็ด
นะ
แปดเม็ด
อ๋อเขียนไปแล้วแปดเม็ด
ค่ะ
อ่ะ
เราจะมาลองกัน
อ่ะโอเค
ครูบอกว่าครูมีอะไรให้อ่านอะไร
อ่ะตรงไหนอ่ะ
ลูกอมดูครูบอก
เอาขึ้นมาดูข้างบนเอาขึ้นมาดูข้างบนเอาขึ้นมาไว้ข้างบนเลย
บอกว่า
ข้างล่าง
แกะซองลูกอมดูครูบอกมา
แกะซองลูกอมดูอะไรแกะดูดิ
ซอง แกะอย่างนี้นะ
อ่ะค่อยๆค่อยๆนี่อันนี้ เป็นรสไหนดูดิเม็ดมันเป็นยังไง
อุ้ยอะไรอ่ะ อยากเป็นหัวหอมจัง เธอจะได้มีน้ำตาให้เราบ้าง นี่ในนี้
ไหน
นี่
แกะออกมาได้ดิแกะฉีก
เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ก่อน
เนี่ย อันนี้ครูครูเพ็ญศรีเขาบอกให้แกะ
นี่
ให้แกะอ๋อ ทรงนี้จะเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนลูกอมฮาร์ดบีท แต่ก่อนฮาร์ดบีทตอนนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะแต่ฮาร์ดบีทอ่ะจะมีจะมีข้อความคำคมอะไรเงี้ยเขียนอยู่ข้างในอันนี้เขียนว่าอะไร
อยากเป็นหัวหอมจัง เธอจะได้มีน้ำตาให้เราบ้าง
อ๋อน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นพวกคำคมอ่า พูดแนวอะไรนะเป็นคำกรคำคมเออบาดใจอะไรประมาณเนี้ยเออประมาณนี้นะ
บาดใจ บาดใจ
นี่นะนี่เริ่มมะนาวนะอ่ะไหนเนี่ยลองลองลองชิมดิฟ้า
เราลองดมก่อน
อ่ะลองดมก่อนดิกลิ่นเป็นไง
เฮ้ย ลองชิมกัน
ละอ่ะไหนลองชิมดิ อะไรกัดไปหน่อยนึง เป็นไงเป็นไง เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวๆหวานหวาน
ลองไปบวกกัดแหว่งไปหน่อยนึงไง เดี๋ยวป้าชิมนะ อืม
มันออกเผ็ด
เหมือน มะขามแก้ว
ๆมะขามแก้วที่มันเป็นมันเป็นอัดเม็ดอะ
ที่เป็นมะน้ำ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 เม็ดอะแล้วก็มีน้ำตาล
น้ำตาข้างใน
หวานหวานเผ็ดเผ็ดนิดนิดอะ
แล้วเขา
อืมอืมรสชาตินั้นเลย อืมโอเคเนี่ยคือรสเปรี้ยวนะ แบบนี้นะแต่แต่ไม่ถึงแต่แต่ก็
หน้าคุณเป็นสีมันไม่เหมือนกัน
หน้าไม่เหมือนกันอีก อ๋อเออว่ะเฮ้ยเพิ่งสังเกต เออหน้าไม่เหมือนกันสักเม็ดเลย อ่ะไหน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 ทำทำทำหน้าครูเพ็ญศรีอ่ะอ่ะเนี่ย
อันไหน
ไหนดิ นี่นะ ทำหน้าทำหน้าครูเพ็ญศรี ทำตามเม็ดเลยนะทำตามเม็ดเลยอันนี้นะอันนี้นะ
อันนี้อะไร
เห็นไหม เอาหน้านี้ เห็นไหม เห็นไหม เอา เอออันนี้ทำได้ทำหน้าตามหน้าครูเพ็ญศรีนะทำหน้าทางไหนทางหันทางนี้เออ เออเออเออ
ทำไมเหมือนหนูไม่แบบ
เออ เออเอาดิด้านสุดท้ายด้านสุดท้าย ยังไงยังไง เออได้ได้ได้ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติต่อไปอ่ะ
เพชร
อันนี้คือรสชาติเผ็ดเนาะ
เพชร
อ่ะแกะเลย
แกะ มือหนึ่ง
นะ
แปะในเช่นกัน
เออแกะเลยเออและ
ครับอุ๊ย
อืมสีอะไร
สีแดง
นี่นะ กลิ่นเหมือนอะไรกลิ่นอะไร
กลิ่นไม่รู้แต่กลิ่นหอมอ่ะ
หอมใช่ไหมอ่าไหนลองอ่าลองชิมกัดนิดนึงก่อนเดี๋ยวเผื่อเผ็ดมาก เห็นไหม เห็นไหมอาการเป็นไง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มไป
เริ่มเผ็ดแล้ว
เริ่มเผ็ด เผ็ดขนาดไหนเผ็ดนอก มาม่าไหม เผ็ดฟ้าเรียกว่าเผ็ดเผ็ดฟ้าอีกอ่ะ อือหืออันนี้กลิ่นพริกเลย
ตอนแรกผมคิดว่ากินแต่สตรอเบอรี่
เผ็ดลงคออ่ะ เผ็ดแบบโอ้ยน้ำตาไหลแน่มึง <laughs> มันไม่ใช่เผ็ดแบบเผ็ดร้อนเหมือนส้มตำมันเผ็ดแบบเย็นๆอ่ะเผ็ดแล้วมันเย็นๆอ่ะเผ็ดเออเผ็ดอร่อยอ่ะเผ็ดเย็นๆอ่ะ
เผ็ดอร่อย
สรุปก็คืออันนี้จะเผ็ดเย็น
อันนี้เผ็ด
อันนี้จะเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดนิดนึงนิดนิดอ่ะไม่ได้แบบเผ็ด
เผ็ด เผ็ดผสมเปรี้ยว
เออเผ็ดผสมเปรี้ยวนะ โอเคก็ ซองละ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทเนาะมีอยู่แปดเม็ดแล้วก็แต่มีสรรพคุณนะเนี่ยเขาบอกมาว่าอ่าวิตามินซีสูงโอเคถ้าใครอยากทานก็ไปหาซื้อก็ได้ตามซีวงเซเว่นหรือว่าร้านค้าทั่วไป
ค่ะ วิตามินซี อืมด้วยนะ อันอัน
อะไรก็ว่ากัน
ไม่ไม่มีครูคงเขียนคำว่า I love you ไม่ได้เพราะเราไม่เฟี้ยวฟ้าว โดยปวดร้าวอย่างฟุ้งฟริ้งโปรดขึ้นเงินเดือนให้เหมือนอารมณ์ อยากเป็นหัวหอมจัง เธอจะได้มีน้ำตาให้เราบ้างรักเท่าน้ำทะเลยังโดนเทเหมือนน้ำล้างจาน โอเคค่ะเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ